ลองจินตนาการว่าคุณหลงทางในป่า อยู่ในลิฟต์ที่กำลังตก หรือพยายามหนีออกจากไฟไหม้ ฟังดูโชคร้ายจังนะ ว่าไหม แล้วคุณจะหาทางเอาชีวิตรอดได้หรือไม่ เหล่านี้คือบททดสอบ วัดทักษะการเอาชีวิตรอดของคุณ และคุณก็สามารถวัดผลลัพธ์ได้ที่ท้ายวิดีโอ อย่าลืมนับคะแนนที่คุณทำได้ไว้ด้วยนะ 1. จะทำอย่างไร ถ้าตึกที่คุณอยู่เกิดถล่มขึ้นมา และตอนนี้คุณก็อยู่ใต้กองซากปรักหักพัง A. จุดไฟ B. สงบสติและหาผ้ามาคลุมหน้าและศีรษะไว้ C. รีบหาทางหนีโดยเร็ว โดยคลานไปตามซากปรักหักพังนั่น คุณมีเวลา 5 วินาทีในการเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ถ้าคุณเลือกข้อ B คุณตอบถูกแล้ว ในสถานการณ์อย่างนี้คุณไม่ควรตื่นตระหนก ให้ถอดเสื้อของคุณมามัดคลุมศีรษะและใบหน้า เพื่อป้องกันการสำลักฝุ่น 2. จะทำอย่างไรถ้าคุณเห็นว่าพายุทอร์นาโดกำลังก่อตัวขึ้น ขณะที่คุณกำลังอยู่นอกบ้าน และห่างไกลจากศูนย์พักพิง A. ปีนขึ้นไปบนเขาหรือพื้นที่สูง B. รีบวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว C. นอนให้ลำตัวราบลงกับพื้นให้มากที่สุดในบริเวณที่เป็นแอ่งหรือคู คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ C ถ้าพายุทอร์นาโดกำลังเคลื่อนตรงมาหาคุณ และคุณไม่สามารถหาที่หลบภัยได้ ให้มองหาคูหรือพื้นที่ต่ำ และนอนราบ และใช้มือหรือผ้าคลุมศีรษะไว้ 3. จะทำอย่างไรหากเกิดแผ่นดินไหวขณะที่คุณอยู่ในอาคารบ้านเรือน เฮ้ ไปตรงนั้นสิ ล้อเล่นนะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ A ให้รีบหาทางออกมาจากอาคาร B. หลบอยู่ใต้เฟอร์นิเจอร์ที่แน่นหนา C. วิ่งไปที่หน้าต่างและคอยสังเกตการณ์ ทางเดียวที่จะทำให้คุณปลอดภัยได้คือ การหาจุดหลบที่ปลอดภัย ดังนั้นคำตอบคือข้อ B และคุณควรอยู่ให้ห่างกระจกหรืออะไรก็ตามที่อาจร่วงลงมาใส่คุณได้ 4. ถ้าคุณตกลงไปในน้ำที่เป็นน้ำแข็งในฤดูหนาว คุณจะ A. ถอดเสื้อผ้าออก B. พยายามทำลายน้ำแข็งและขึ้นฝั่งให้ได้ C. พยายามขึ้นจากน้ำตรงจุดที่คุณตกลงไป และกลิ้งตัวไปบนน้ำแข็งจนถึงฝั่ง คำตอบที่ถูกคือข้อ C ให้คุณเกาะขอบน้ำแข็ง และใช้ข้อศอกและแขนพยุงตัวขึ้น พร้อมกับเตะขาเพื่อให้คุณขึ้นมาบนน้ำแข็ง จากนั้นกลิ้งตัวไปจนถึงฝั่ง 5. ขณะออกไปวิ่งจ็อกกิ้งแล้วต้องพบกับสุนัขที่ดูดุร้ายเข้า คุณจะ A. วิ่งหนีให้เร็วที่สุด B. จ้องหรือตะโกนใส่เพื่อให้พวกมันตกใจกลัว C. ขว้างกระเป๋าหรือสิ่งที่คุณสวมใส่อยู่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งเพื่อเบนความสนใจของพวกมันแล้วค่อยๆถอยหลังหนี ทางเดียวที่คุณจะปลอดภัยโดยไม่ได้รับบาดเจ็บคือการเบนความสนใจและค่อยๆหาทางหลบหนีดังนั้นคำตอบคือข้อ C และถ้ายังมีสุนัขบางตัวที่คอยพุ่งเข้าใส่คุณให้พยายามใช้อะไรก็ได้กั้นระหว่างตัวคุณกับปากของพวกมัน 6. ถ้าคุณบังเอิญไปเตะถูกรังผึ้งและพวกมันก็บินไล่ตามคุณ คุณจะ A. วิ่งหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ B. ดำลงไปในบ่อน้ำทะเลสาบหรือแม่น้ำ C. ใช้สเปรย์ไล่แมลงพ่นใส่พวกมัน การตัดสินใจเลือกกระโดดลงไปในน้ำนั้นไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยเพราะผึ้งจะรอจนกว่าคุณจะโผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมาหายใจอีกครั้งดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ A วิ่งเป็นเส้นตรงให้เร็วที่สุดจนกระทั่งพวกมันเลิกบินตามและอีกทางเลือกที่ดีก็คือพยายามหาที่หลบภัยเช่นในรถบ้านหรือแม้กระทั่งห้องน้ำสาธารณะ 7. จะทำอย่างไรถ้าคุณพบฉลามกำลังว่ายน้ำตรงมาที่คุณคือสมมุติว่าคุณกำลังว่ายน้ำอยู่แบบนี้คุณจะ A. รีบว่ายน้ำกลับและหนีให้เร็วที่สุด B. พยายามขึ้นไปขี่หลังและทำให้มันเชื่อง C. ต่อยไปที่หน้าและเหงือกของมัน โอกาสที่คุณจะพยายามทำให้ฉลามเชื่องกับคุณนั้นแทบเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วส่วนการว่ายน้ำหนีก็ดูเหมือนจะกลายเป็นเหยื่อมันซะเปล่าๆดังนั้นคำตอบที่ถูกคือข้อ C ถ้าฉลามเข้าถึงตัวคุณให้เล็งโจมตีไปที่ตาจมูกและเหงือกเพราะนั่นคือจุดอ่อนในร่างกายของพวกมัน 8. ถ้าคุณกำลังอยู่ในลิฟต์และทันใดนั้นลิฟต์ก็กำลังตกคุณจะ A. กระโดดขึ้นไปในอากาศในวินาทีที่ลิฟต์ตกกระแทกพื้น B. นอนหงายหลังลงบนพื้นลิฟต์ C. แนบลำตัวให้แน่นกับผนังลิฟต์ คำตอบที่ถูกคือข้อ B การนอนลงกับพื้นจะเพิ่มโอกาสให้คุณรอดเพราะแรงกระแทกจะกระจายตัวไปบนร่างกายของคุณอย่างเท่ากันเชื่อฉันเถอะ 9. จะทำอย่างไรถ้าพื้นที่ที่คุณอยู่เกิดน้ำท่วม A. รีบเข้าไปในรถและพยายามขับหนีไป B. ขึ้นไปอยู่บนที่สูงให้ห่างจากน้ำที่สุด C. หาที่ซ่อนให้ปลอดภัยในบ้านและดูแลรักษาของมีค่าไว้ให้ดี ถ้าเลือกข้อ B คุณตอบถูกแล้ว หากคุณอยู่ข้างนอกให้อยู่ห่างจากกระแสน้ำที่จะไหลลงสู่ท่อระบายน้ำหรือลงสู่แม่น้ำและพยายามขึ้นไปอยู่บนที่สูง แต่ถ้าคุณติดอยู่ในบ้าน ถ้าเป็นไปได้ให้ขึ้นไปบนหลังคา 10. ถ้าเครื่องบินของคุณตกลงไปกลางป่า และคุณรอดชีวิตมาได้ คุณจะทำอย่างไรต่อไป A พยายามหาสัญญาณโทรศัพท์เพื่อโทรขอความช่วยเหลือ B ค้นหาเศษสิ่งของหรืออะไรก็ตามเพื่อช่วยให้คุณมีชีวิตรอด C รีบหนีออกไปจากจุดเกิดเหตุให้เร็วและไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อเดียวที่จะทำให้คุณรอดในสถานการณ์นี้คือข้อ C โปรดจำไว้เสมอว่าเครื่องบินที่ตกจะเกิดประกายไฟขึ้นและเผาไหม้อย่างรวดเร็ว และถ้าเปลวไฟลามไปถึงถังน้ำมันเมื่อไหร่มันจะระเบิดขึ้นทันที 11. จะทำอย่างไรหากคุณต้องเผชิญหน้ากับงูโดยไม่คาดคิด A ตรงเข้าไปหาและพยายามไล่มันออกไป B ใช้ไม้เขี่ยมัน C ตะโกนและกระทืบเท้าไล่มัน ถ้าคุณเลือกข้อ A หรือ B งูอาจคิดว่าคุณจะทำร้ายมัน และมันอาจตัดสินใจจู่โจมคุณได้ ดังนั้นคำตอบคือข้อ C แม้ว่างูจะไม่มีหู แต่มันรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงควรตะโกน หรือเคาะไม้ให้เกิดเสียง หรือกระทืบเท้าใส่ เพื่อให้พวกมันล่าถอยไป แต่ถ้าคุณมีโอกาสเดินหนี คุณควรใช้วิธีนี้จะดีที่สุด 12. ถ้าคุณติดอยู่ในอาคารที่เกิดเพลิงไหม้ คุณจะทำอย่างไร A ทุบกระจกให้แตกเพื่อให้ได้อากาศบริสุทธิ์ B หมอบต่ำและกลิ้งตัวลงกับพื้น หากเสื้อผ้าของคุณเกิดติดไฟ C ใช้ถังดับเพลิงฉีดพ่นไปที่ส่วนบนและส่วนกลางของเปลวไฟ คำตอบที่ถูกคือข้อ B ส่วนการทุบกระจกคุณจะได้ออกซิเจนแล้วทำให้ไฟลุกขึ้นมาแทน และหากคุณมีถังดับเพลิงให้เล็งไปที่ฐานของไฟ เพราะมันจะมีประสิทธิภาพดีกว่าในการดับไฟ 13. ถ้าคุณถูกวัวกระทิงโจมตี คุณจะ A วิ่งเข้าหาและทำท่าข่มขู่ใส่มัน B ยืนอยู่นิ่งๆ จนกระทั่งมันเข้ามาใกล้ แล้วขว้างปาสิ่งของที่มีอยู่กับตัวไปทางอื่น C นอนหงายลงกับพื้น และหวังว่ามันจะไว้ชีวิตคุณ คำตอบที่ถูกต้องที่สุดคือข้อ B วัวกระทิงจะมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งที่เคลื่อนไหว ดังนั้นการขว้างหมวกหรือเสื้อของคุณจะช่วยเบนความสนใจจากพวกมันให้วิ่งตามสิ่งของเหล่านั้นไปแทน 14. ถ้าคุณต้องเผชิญหน้ากับหมีในป่า คุณจะ A วิ่งหนี B พยายามทำให้หมีกลัวด้วยการตะโกนใส่อย่างเกรี้ยวกราด C นอนลงกับพื้นนิ่งๆ โดยไม่เคลื่อนไหว คำถามนี้สามารถตอบได้2ข้อ โดยขึ้นอยู่กับชนิดของหมีที่คุณเจอ ถ้ามันเป็นหมีตัวใหญ่และดุร้าย อย่างหมีสีน้ำตาล ทางที่ดีที่สุดคือให้นอนตะแคงตัวลงกับพื้น ซึ่งนั่นก็คือข้อ C แต่ถ้าหมีที่คุณเจอเป็นหมีดำที่ตัวเล็กกว่าคุณ คุณควรตะโกนใส่ และพยายามทำตัวให้ดูเหนือกว่าพวกมัน คุณก็จะเอาตัวรอดได้ ดังนั้นคำตอบจึงควรเป็นข้อ B เอาล่ะ ทีนี้มาดูกันซิว่าคุณผ่านการทดสอบนี้ได้ดีแค่ไหน ถ้าคุณตอบถูก 0-5 ข้อ คุณควรต้องพัฒนาทักษะในการเอาตัวรอดของคุณหน่อยนะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว คราวหน้าถ้าคุณต้องเจอกับหมี หรือกระทิงที่ดุร้าย คุณอาจจะไม่ได้เป็นผู้ชนะ ถ้าคุณตอบถูก 6-10 ข้อ คุณพอมีโอกาสที่จะรอดพ้นจากสถานการณ์ร้ายแรงต่างๆ ได้ แต่ก็ยังไม่มากพอที่จะไปออกรายการแข่งขันการเอาตัวรอดทางทีวี หรืออะไรทั้งนั้น คุณยังควรเรียนรู้เทคนิคการเอาตัวรอดเพิ่มเติม แต่ถ้าคุณตอบถูกได้ถึง 11-14 ข้อ คุณคือผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาตัวรอดตัวจริง แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไป คุณยังควรทำการฝึกฝนต่อไป เพราะความสมบูรณ์แบบนั้นไร้ซึ่งขีดจำกัด โดยเฉพาะกับเรื่องที่มีความเสี่ยงสูงทั้งหลาย เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆด้วย และเรายังมีวิดีโอเจ๋งๆอีกเพียบ ที่คิดว่าคุณจะต้องชอบ เพียงแค่คลิกไปทางซ้ายหรือขวา และอยู่กับเราชีวิตสดใส